สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เราสองคนเป็นนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง Coffee Melody เพลงที่รักนะครับ
สวัสดีครับ ผมพาเวลนะครับ รับบทเป็นเพลงรักครับผม
สวัสดีครับเบนนะครับ รับบทเป็นเดือนอี้ครับ
พูดถึงเรื่องราวของซีรีส์เรื่องนี้หน่อยมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับ
อ่ะ
ซีรีส์เรื่องนี้ก็จะ เอาความเป็นอะไรอะเขาเรียกว่าอะไร
คือเรื่อง
เรื่องของกาแฟมาผสมผสานกับเรื่องของดนตรีนะครับ
อืม
จะเป็นเรื่องราวของเดือนอี้ที่เป็นนักแต่งเพลงนะครับ แล้วเหมือนวันหนึ่งเขาได้รับโจทย์มาจากทางค่ายให้แต่งเพลงรัก แล้วเหมือนเขาไม่มีไอเดียในการแต่งเพลงเขาเลยไปหาแรงบันดาลใจที่ร้านกาแฟแล้วก็มาพบกับคุณเพลงรักครับ
คือ เรื่องเนี่ยจะเล่าตามของเขาเลย แล้วเขาอะมาหา inspiration ที่ร้านกาแฟแล้วก็เจอผม แต่เรื่องราวเนี่ยมันไม่ได้เป็นตามที่เขาต้องการ แล้วมันอาจจะมีอะไร
อืม
conflict หรือว่าดราม่าก็ต้องรอติดตามดูได้นะครับ
ครับผม
เรื่องนี้เป็นการร่วมงานกันครั้งแรกด้วยใช่ไหมสำหรับเราสองคน
ใช่แล้วครับ
เป็นยังไงบ้างมันต้องมีการแบบละลายพฤติกรรมทำความรู้จักกันยังไงบ้าง
ก็มีเวิร์กช็อปบ้างครับแล้วก็อย่างส่วนตัวเราสองคนมีเจอกันบ้างตามแบบเวลาไป
อ่า
cast งานอะไรอย่างเงี้ยก็
คือพวกเราเคยเจอกันมาก่อนตอนไป cast งาน cast ซีรีส์
ใช่มีการพูดคุยเคยคุยอะไรกันมาก่อนหน้านี้
ก็เลยสนิท
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้ก็สนิทมากกว่าแล้ว
แล้วพอมารู้ต้องเล่นด้วยกันมันจะต้องมีการปรับอะไรหรือเปล่า
เออละลายพฤติกรรมกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็เอาตรงๆไม่มากนะครับ เพราะว่าคือเราก็พูดคุยกันมาก่อนดู IG ส่อง IG กันมารู้จักกัน
ใช่ครับ
follow กันมาตลอด แต่ว่า เรื่องที่มันยากเนี่ยคือการต้องมาเรียนทำกาแฟ
ใช
คือผมอะ
่
ดื่มอย่างเดียว แต่ทำไม่เป็นเลย ผมต้องมาเรียนการแบบ slow drip อะไรอย่างเงี้ยทำกาแฟบนเครื่องอะไรเงี้ยซึ่งมันยากมาก แล้วก็ต้องเปลี่ยน character คือซีรีส์เรื่องแล้วเรื่องที่เรื่องก่อนเนี่ย3 ปีที่แล้วเนี่ยผมเล่นเป็นบท เท่ๆแบบโห
bad bad
action เลย แต่ตอนเนี้ยมาเปลี่ยน look เป็นหวานๆบ้าง มันก็เลยยากนิดนึง แต่ว่าต้องถามคุณเขาว่าออกมาดีไหมฮะ
ได้ครับเขาเล่นหวานได้จริงๆเขาไม่ได้เป็นคน bad ขนาดนั้นนะถึงลุคเขาจะดู
อ๋อ
bad
พวกงั้นพูดถึง character ของเราสองคนหน่อยว่าแบบเป็น character เป็นยังไง
ครับผมก็เดือนอี้นะครับในเรื่องก็จะเป็นนักแต่งเพลงของบริษัทบริษัทหนึ่งแล้วกันแล้วก็จะมี character จะมีความแบบสดใสทั่วไปเลยครับแล้วก็เหมือนแบบคิดอะไรก็พูดออกมาอะไรเงี้ย
อ่า คือในบทเขาเนี่ยเขาจะเป็นคนตามจีบคอยจีบผมตลอด
ใช่จะต้องตามจีบคนนี้
ที่ร้านกาแฟทุกวันด้วยนะครับ มาสั่งเมนูขอเมนูที่แบบน่ารักน่ารัก
ขอเมนูพิเศษ
แล้วก็ให้ผมคิดเองด้วยนะ <laughs> เฮ้ย spoil ไปวะเนี่ย
ในซีรีส์มันมีความจิ้นอะไรกันยังไงไหมคะให้แบบว่าสาววายได้แบบเฮ้ยกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยหรือมีฉากอะไรอย่างเงี้ย
เออมันจิ้นฟินอะไรไหม
คือในซีรีส์เนี่ยมันมี momentum ของการเล่าเรื่องนะครับ แล้วมันมีฉากมากมายที่แบบ คนอาจจะ relate ได้กับชีวิตจริง เป็นฉากที่พวกคุณอาจจะเคยเจอมาในชีวิตจริง ก็ต้องรอติดตามดูกันได้เลยนะครับ คือผมพูดได้ไม่เยอะเพราะว่ามันมีหลายฉากมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับ
แต่ก็อยากพูดก็หลังไมค์มาก็ได้
ช่วงนี้เราเชิญสื่อมวลชนให้สัมภาษณ์ได้เลยนะคะ
จะมี love scene แบบกรุบๆให้แบบแฟนๆได้จิกหมอนกันบ้างไหม
อ๋อมีแน่นอนครับผม
มีนิดๆหน่อยๆน่ารัก
เก็บภาพได้เลยกับน้องๆนักแสดงนะคะสัมภาษณ์น้องๆได้เลย
ไม่นิดนะคุณ
นิดหน่อยยังไงนิดหน่อยยังไง
นะคะ
คุณไม่พูดได้เหรอ พี่อย่าหลอกถาม
ๆลองถามได้
มีเยอะมี
มีครับมี
ซีน sweet น่ารัก แล้วก็มีกาแฟแบบอเมริกาโน่เข้มๆก็มีนะครับ
อ่ะร่วมงานร่วมกันประทับใจอะไรกันไหมคะอะไรเงี้ย
คุณพูดก่อนเลยครับ
เขาเป็นคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรตั้งใจทำงานแล้วแบบเราจะเห็นตลอดว่าแบบเหมือน
ขอบคุณครับ
เขาอยากทำออกมาให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยแล้วก็สำหรับแบบเรื่องนิสัยเขาอย่างเงี้ยเขาเป็นคนตลกนะ
อ่า
ช่วงนี้นะคะ
แบบ อยู่ด้วยแล้วมีความสุขไม่ค่อยเครียดทำงานแล้วไม่เหนื่อยครับอยู่กับเขาอะ
นักแสดงผู้จัด ที่ยังไม่ได้สัมภาษณ์สื่อนะคะ
คือเบนซ์เนี่ยเป็นคนที่ตั้งใจเหมือนกันคือเวลาก่อนที่เราจะเข้าซีนเนี่ยเราจะปรึกษากันตลอดคุย
เดินไป ค่ะ
ใช่
ว่าอันเนี้ยโอเคไหมมีอะไรที่ต้องปรับ
ความเป็นสิริมงคลนะคะ
แล้วก็เข้าใจกันตลอด
บวงสรวงนะคะ
สมมุติแบบเข้าซีนเนี่ยแล้วเรา สมมุติแบบมันเครียดจริงๆแล้วทำกันไม่ได้เราก็จะจับมือกันแบบกล้องไม่เห็นนะก็คือจับมือกันช่วยกันสุดๆแล้วครับผม
ของที่บวงสรวงนะคะให้ทุกท่านได้หยิบติดไม้ติดมือกันไปเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ แขกผู้มีเกียรติ
ความยากของแต่ละ
น้องๆนักแสดง
ความยากของแต่ละคนคืออะไรนอกจากชงกาแฟแล้วอะ
ความยาก
ความยากของผมก็น่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยน character ที่แบบมันชัดเจนมากๆอันนั้นก็จะเป็นจุดยากคือของผมเนี่ยจะมีทั้งกาแฟแล้วก็จุดของ character ของคุณล่ะฮะ
ครับผมความยากของเบนก็คือ เรื่องดนตรีแล้วกันเพราะแบบเบนเป็นคนไม่มี sense เกี่ยวกับเครื่องดนตรีเลยมาเรื่องนี้ก็ต้องมาแบบฝึกเล่นเปียโนเพราะว่ามันมีซีนที่ต้องเล่นเปียโนก็ต้องมาฝึกเล่นให้มันได้ครับผม
พอรับบทนี้คิดว่ามันจะแบบเป็นเลยไหมถ้าแต่งเพลงและเล่นดนตรีอะไรของเราอย่างเงี้ยพาเวล
จริงๆอ่ะเบนเป็นคนชอบร้องเพลงฟังเพลงอยู่แล้วแต่แบบเครื่องดนตรีอ่ะคือเล่นอะไรไม่ได้เลยแบบกีตาร์ก็เล่นไม่ได้แต่เคยเรียนคีย์บอร์ดมาแบบตอนเด็กๆอะไรเงี้ยก็สามารถเอาแบบเอามา relate กันในเรื่องได้เพราะคีย์บอร์ดกับเปียโนมันก็จะแบบคล้ายๆกันก็ นั่นแหละครับ
อ่ะให้ต้องผู้ฝากหน่อยครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ครับ Coffee Melody ครับ
อ่ะ
ก็ฝากติดตาม Coffee Melody เพลงที่รักด้วยนะครับ จะ on 18 กรกฎาคมนี้นะครับ 5 ทุ่มตรงทุกวันจันทร์นะครับ ดูได้ที่ไหนครับ
ครับผมดูทีวีกด33นะครับแล้วก็ดูมือถือกด3 plus แล้วก็ย้อนหลังได้ที่3 plus เลยครับ
อะไรนะฮะอ่า <laughs>
ได้